เอาละฮะ วันนี้เราอยู่กับ Toxic Bound Cameraman Arc episode แปดถึงสิบ ของคุณ RDSAM อีกครั้ง เพราะมีคนขอมาให้ทำต่อเยอะมากครับ ซึ่งถ้าขอมาผมก็จัดให้ครับ โดยที่ผมขอบอกก่อนว่าตัวของ Cat Tales ในคลิปที่แล้วจริงๆเป็นเผ่า Speaker Man นะครับ เพราะงั้นมันคือ Speaker Cat Tales ครับ ไม่ใช่เผ่า Computer Man และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของ Channel RDSAM เปิดฉากมาใน อี พี ที่ แปด เราจะได้เห็นพี่คลั่งรักร่าง Toxic เล่นตุ๊กตาของคุณ RDSAM กับของ Channel Cat Tail อยู่ครับ โอ้โห ตุ๊กตาของผมนี่น่ารักจริงๆเลย ของคุณ RDSAM ก็ไม่แพ้กัน แต่จู่ๆก็มีสัญญาณเตือนขึ้นมา จีโนโมไซแอสโต toilet ได้บุกพร้อมกับกองกำลังส่วนหนึ่ง พี่คลั่งรักร่าง Toxic ที่ได้ยินอย่างนั้น ก็เดินไปสับคันโยกลง เพื่อที่จะใช้พลังงานอนันต์ แต่ระบบก็ได้เตือนพี่คลั่งรักร่าง Toxic อีกครับ พลังงานอนันต์ต้องใช้เวลาอีก สอง เดือนในการสร้าง แต่หากท่านต้องการใช้โดยเร็วแล้วก็ ในระหว่างที่ระบบกำลังพูดอยู่ พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็ได้สั่งให้ระบบเตรียมพลังงานโดยเร็ว เร่งความเร็วสูงสุด ฉันต้องการมาในเวลา สอง นาที พอพูดเสร็จ พี่คลั่งรักก็ลงไปนั่งเก้าอี้แบบชิลๆ แล้วระบบก็รับคำสั่ง รับทราบ โอ้โห จาก สอง เดือนเหลือ สอง นาที มันเกินไปเพราะวะเนี่ย เหมือนต่อราคาจาก สองร้อย เหลือ สอง บาทอะครับ และที่พีคกว่าก็คือแม่ค้าบอกว่าได้ จากนั้นภาพจะตัดไปหา titan speakerman ที่กำลังรัวหมัดใส่จีโนโมไซแอสโต toilet แต่จีโนโมไซแอสโต toilet ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย พร้อมกับโจมตีสวนกลับมาครับ ซึ่ง titan speakerman ก็ป้องกันเอาไว้ได้ หลังจากนั้น titan speakerman ก็เลยบินไปข้างหลังของจีโนโมไซแอสโต toilet เพื่อจับจีโนโมไซแอสโต toilet ทุ่มลงไปกับพื้น พร้อมกับรัวปืนใส่ครับ รัวแบบรัวมากๆ รัวไม่ยั้ง รัวแบบรัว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 จนผมคิดว่าคลิปค้างอะครับ หลังจากรัวกระสุนไปได้พักใหญ่ๆ titan speakerman ก็บินลงมา และได้ตรวจดูว่าเจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet นั้นยังอยู่ไหม หรือว่าตุยเย่ไปแล้ว แต่ด้วยควันที่เกิดจากการยิงทำให้บังวิสัยทัศน์ของ titan speakerman ครับ เขาก็เลยปล่อยคลื่นเสียงเพื่อเป่าให้ควันนั้นหายไป แต่ปรากฏว่าเจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet ได้หายไปแล้วครับ เจ้านั่นหายไปไหนแล้ว ทันใดนั้นจีโนโมไซแอสโต toilet ก็ได้บินมากระแทกที่หลังของ titan speakerman และจับ titan speakerman กดไว้กับพื้น จากนั้นก็มีแอสโต toilet อีกตัวมาจ้องหน้า titan speakerman เอาไว้ ก่อนที่แอสโต toilet จะทำอะไรบางอย่าง titan speakerman ก็ยิงใส่แอสโต toilet ไปก่อน และได้ลุกขึ้นมาเตรียมจะสู้กับจีโนโมไซแอสโต toilet ต่อครับ ด้วยการเปลี่ยนปืนจากพลาสมาบอลเป็นพลาสมาเลเซอร์ แต่ทันทีที่เปลี่ยนโหมดปืนเสร็จจีโนโมไซแอสโต toilet ก็พุ่งเข้ามาโจมตี titan speakerman แต่ titan speakerman ก็บาดเจ็บนิดหน่อย และได้ยิงเลเซอร์ใส่จีโนโมไซแอสโต toilet ที่พุ่งเข้ามาอีกรอบ ซึ่งก็ไม่สามารถทำลายจีโนโมไซแอสโต toilet ได้ครับ ด้วยเหตุนี้ก็ได้ทำให้ titan speakerman คิดในใจว่าเจ้านี่มันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ต้องหาคนมาช่วย จากนั้น titan speakerman ก็จะเร่งไอพ่นเต็มที่ แล้วก็ได้บินหนีไป ไอ้เจ้านี่มันคิดจะหนีฉันสินะอ่อนจริงๆเลย เมื่อพูดจบจีโนโมไซแอสโต toilet ก็บินตามไป และตัดภาพมาเราจะได้เห็น titan speakerman กำลังบินหนีแบบสุดชีวิต จู่ๆก็มีลำแสงยิงผ่านมา ซึ่งนั่นก็คือลำแสงของจีโนโมไซแอสโต toilet นั่นเอง ก่อนที่จีโนโมไซแอสโต toilet จะยิงแบบจัดเต็มใส่ titan speakerman แต่ titan speakerman ก็พลิ้วจัดๆยิงไม่โดนเลยครับแหม่สมแล้วจริงๆที่เป็น titan speakerman แต่เจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet ก็ได้ชาร์จพลังที่ปืนของมัน และยิงออกไปอีกหนึ่งเม็ดบอกเลยว่าเม็ดนี้โดนเต็มๆ titan speakerman ที่บินอยู่นี่ถึงกับร่วงเลยครับ หลังจากนั้นภาพจะตัดมาที่ปู่วิทย์ช่วงนี้เห็นแอสโต toilet บ่อยจริงๆ คงถึงเวลาที่จะต้อง ปู่วิทย์ที่คิดในใจยังไม่ทันจบ อยู่ดีๆก็ตูม titan speakerman ก็ตกลงมาใกล้ๆกับที่ปู่วิทย์อยู่ พร้อมกับจีโนโมไซแอสโต toilet ปู่วิทย์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเข้าไปช่วย titan speakerman ผมคิดว่าปู่วิทย์ในจักรวาลนี้คงไม่ชอบแอสโต toilet เป็นทุนเดิมอยู่แล้วแหละครับ หลังจากนั้นปู่วิทย์และเจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet ก็จะแลกหมัดและปะทะกันอยู่พักหนึ่งเลย ลาก่อนนะเจ้า scientist Skibidi Toilet ยิ้มอะไรของแกไอ้แก แกน่ะมาแค่หนึ่ง แต่ฉันน่ะมีคนคอยช่วยอยู่ข้างหลัง แกน่ะมันโตคนเดียว ทันทีที่ปู่วิทย์พูดเสร็จ titan speakerman ก็ยิงลำแสงใส่จีโนโมไซแอสโต toilet จากข้างหลัง และตามด้วยคลื่นเสียงครับ หลังจากนั้นปู่วิทย์ก็เดินเข้ามาหา titan speakerman titan speakerman ก็ตั้งท่าเตรียมสู้เลยครับ เดี๋ยวก่อนฉันมาดี แกเคยควบคุมฉัน แกจำได้ใช่ไหม แล้วแกจะไปรู้อะไร ทั้งชีวิตฉันต้องมาสู้กับทั้งสามเผ่า แต่ฉันก็รอดมาได้ นี่คงพิสูจน์ว่าพวกฉันแข็งแกร่งพอ เมื่อปู่วิทย์พูดจบ ก็โดนจีโนโมไซแอสโต toilet พุ่งใส่ แต่ในระหว่างนั้น titan speakerman ก็ได้ยืนคิดเรื่องร่วมมือกันอยู่ครับ ก่อนที่ปู่วิทย์จะถามว่า จะมาช่วยกันไหมล่ะเนี่ย ฉันจะช่วยได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว เช่นกันสหาย เอาละสิครับ titan speakerman และปู่วิทย์ได้ร่วมมือกันจนได้ พอพูดจบ ปู่วิทย์ก็กระโดดโจมตีจีโนโมไซแอสโต toilet ก่อน และในระหว่างที่จีโนโมไซแอสโต toilet กำลังโจมตีปู่วิทย์ titan speakerman ก็พุ่งเข้ามาและรัวหมัดใส่โอเรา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 แต่เจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับพร้อมกับโจมตีสวนกลับไป titan speakerman โดนกระสุนไปเต็มๆปลิวผ่านหน้าปู่วิทย์ไปเลย จากนั้นเจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet ก็จะบินมาจัดการปู่วิทย์ต่อ แต่ก็โดนปู่วิทย์ยิงลำแสงใส่เครื่องยิงจรวด จนปังปีนาศไปเรียบร้อย เอาล่ะได้เวลาเอาจริงแล้วสินะ ก่อนที่จะมีลำแสงลงมาที่จีโนโมไซแอสโต toilet ครับ เหมือนเป็นการ buff อะไรสักอย่าง และมันก็ได้ยิงลำแสงใส่ปู่วิทย์จนกระเด็นมาหา titan speakerman เลย titan speakerman ก็รับปู่วิทย์เอาไว้ได้ นายช่วยถ่วงเวลาให้ฉันหน่อย ฉันจะชาร์จพลังงานจากแกนกลาง แต่ฉันไม่มั่นใจหรอกนะ ว่ามันจะได้ผลน่ะ ปู่วิทย์พยักหน้ารับคำขอของ titan speakerman และเดินตรงเข้าไปถ่วงเวลาเจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet จากนั้นก็ใช้ขาของเขาปลดอาวุธเจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet ไปอีกหนึ่งอัน และจู่ๆก็จะมีแสงสีเขียวแวบขึ้นมาทำให้จีโนโมไซแอสโต toilet หันหลังไปดู ซึ่งจังหวะนี้ปู่วิทย์ก็โจมตีเข้าที่หลังของจีโนโมไซแอสโต toilet เต็มๆ แต่ก็โดนเจ้าจีโนโมไซแอสโต toilet ผลักลงไปกับพื้น และมันก็พยายามจะยิงลำแสงใส่ปู่วิทแต่ว่าปู่วิทก็ผลักจีโนโมไซต์แอสโตรทอยเลตออกไปด้วยคลื่นเสียง จากนั้นปู่วิทก็เห็นว่าเจ้าจีโนโมไซต์แอสโตรทอยเลตไม่เป็นอะไรเลย ก็เลยวาร์ปหายไป จนเหลือแค่ตัว Titan Speakerman ครับ เหลือแกแค่คนเดียวแล้วได้เวลาจัดการแกสักที เป็นไปตามแผน จากนั้นปู่วิทก็จะวาร์ปมาเกาะหลังเจ้าจีโนโมไซต์แอสโตรทอยเลตเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันหนีไปได้ ยิงมาเลย Titan Speakerman ลำแสงสีแดงฉานได้พุ่งออกมาจากแกนกลางของ Titan Speakerman และพุ่งเข้าใส่ตัวของจีโนโมไซต์แอสโตรทอยเลตเต็มๆ แต่ทว่าปู่วิทก็โดนไปเต็มๆด้วยเช่นกัน เพราะเป็นคนจับจีโนโมไซต์แอสโตรทอยเลตอยู่นั่นเองครับ หลังจากนั้นเมื่อทุกอย่างจบลง ภาพจะตัดมาที่ Titan Speakerman ที่นอนอยู่กับพื้น และจีโนโมไซต์แอสโตรทอยเลตก็นอนตุยอยู่กับปู่วิทที่หน้าหายไปเกือบหมด แต่ปู่วิทก็ยังไม่ตุย และเขาก็พยายามคลานมาหา Titan Speakerman ครับ ก่อนที่จะแตะตัวของ Titan Speakerman และพาเขาวาร์ปไปจากที่นี่ หลังจากนั้นภาพก็จะตัดมาที่ไหนสักที่ และเราจะได้เห็นพี่คลั่งรักที่มีสีน้ำเงินกับแดงอยู่ที่ขากับแขน ที่กระโดดขึ้นไปบนตึก แล้วไปเจอกับพี่คลั่งรักร่าง Minecraft เจออะไรผิดปกติไหมก็ไม่ได้เจออะไรผิดปกตินะ จากนั้นก็จะมีพี่คลั่งรักร่าง Skibidi Toilet มาอีก อย่าเพิ่งตัดสิน พวกนั้นมันอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ก็ได้ รอผู้นำภารกิจนี้มาก่อนแล้วเราค่อยตัดสินใจ ทันทีที่พูดจบ พี่คลั่งรักร่างที่เป็นผู้นำภารกิจก็ได้มา เอาล่ะ มีบางอย่างในจักรวาลอื่นอยู่ที่นี่ เรามีหน้าที่ต้องจัดการและพวกนายก็น่าจะรู้นะ ว่าห้ามยุ่งกับคนในจักรวาลนี้ เว้นแต่ Toxic Brown ในจักรวาลนี้ แต่ระวังไว้ด้วยละกัน เผื่อเจ้านั่นไม่ใช่คนดี เอาล่ะ พวกนายแยกย้ายกันไป และพยายามอย่าทำตัวเด่น หลังจากที่พี่คลั่งรักร่างผู้นำพูดเสร็จ พี่คลั่งรักร่าง Minecraft ก็จะโยนขวดยาล่องหนให้กับพวกเขา เอานี่ไปเก็บไว้ใช้ตอนจำเป็นนะ จากนั้นพี่คลั่งรักร่าง Minecraft ก็เอาขวดยาล่องหนให้กับทุกคน ก่อนที่จะออกไปทำภารกิจกันโถเอ้ยจะรอดไหมวะเนี่ยทีมฉัน ถัดมาใน อี พี ที่ เก้า เราจะได้เห็น Skibidi Toilet สองตัวกำลังคุยกัน และ Skibidi Toilet อีกตัวก็เข้ามา จากนั้น Skibidi Toilet ที่ไม่ได้ใส่หมวกก็พูดกับทุกคนครับ เอาละมาสักทีพวกนายสองคนไปซ่อม Titan Speakerman ส่วนฉันจะไปดูอาการของ Scientist Skibidi Toilet ก่อนเผื่ออาการเขาหนัก Skibidi Toilet ที่ใส่หมวกสีเหลือง ก็บอกกับ Skibidi Toilet ที่ใส่หน้ากากว่า เอาล่ะมาเริ่มงานกันเลย หลังจากนั้นเจ้า Skibidi Toilet ที่ใส่หมวกสีเหลือง ก็เติมพลังงานให้กับ Titan Speakerman จนเหมือนจะฟื้นแล้ว แต่ว่าพลังงานก็ยังไม่พอครับ ฉันว่าฉันต้องการของที่ให้พลังงานมากกว่านี้ ตัดภาพมาที่ Skibidi Toilet ที่ไม่ได้ใส่หมวกกำลังรีบไปหาปู่วิทย์แล้วก็กระแทกตู้ที่ปู่วิทย์อยู่ไปทีนึงทำไมเปิดไม่ได้ล่ะ จากนั้นดูเหมือนว่าเขาจะถอยออกไป แล้วก็ยิงลำแสงใส่แทนซะเลย ทีนี้ปู่วิทย์ก็กระเด็นออกมาเลยครับ อะไรกันครับเนี่ย เปิดไม่ได้ก็พังซะเลย หลังจากนั้นภาพจะตัดมาที่ Titan Speakerman อีกรอบ โดยที่ Skibidi Toilet ทุกตัวกำลังซ่อม Titan Speakerman อยู่ เอาล่ะเหลือแค่ jetpack อีกอัน เราจะได้พักกันแล้ว จากนั้นเราจะได้เห็นเจ้า Skibidi Toilet ที่ใส่หมวกสีเหลือง รีบไปดูอะไรบางอย่าง ปรากฏว่านั่นคือเครื่องให้พลังงานขนาดใหญ่ หวังว่าเครื่องให้พลังงานขนาดใหญ่จะได้ผลกับ Titan Speakerman นะ และภาพจะตัดมาอีกทีที่ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งกำลังดีใจกับการหยุดงานของเขา เย่เย่ในที่สุดฉันก็ได้พักแล้ว หลังจากนั้นเจ้า Skibidi Toilet ที่ใส่หมวกสีเหลืองก็จะเดินมาแล้วบอกว่า ได้เวลาเติมพลังงานให้กับ Titan Speakerman แล้ว โดยที่เจ้า Skibidi Toilet หมวกสีเหลือง ได้ใช้เครื่องเติมพลังงานขนาดใหญ่ เติมพลังงานเข้าใส่แกนกลางของ Titan Speakerman ครับ มันได้ผล แต่จู่ๆ Titan Speakerman ก็กรีดร้องขึ้นมา ตัดภาพไปทางฝั่งของปู่วิท Skibidi Toilet ได้เอายามาฉีดให้กับปู่วิทหลังจากนั้นปู่วิทก็ฟื้นขึ้นมา สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเป็นไปได้สวยมากครับ อีกไม่นาน Titan Speakerman ก็จะฟื้นแล้ว แต่เราสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ปรสิตสิง ก็เพราะว่าก่อนที่ปู่วิทจะบอกเหตุผล จู่ๆก็เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นนะไม่ทราบครับท่าน เราต้องไปดูก่อน จากนั้นพวกเขาก็จะพากันไปที่เกิดเหตุ ปรากฏว่าตัวของ Titan Speakerman ระเบิดขึ้นมา โดยที่ตอนนี้ก็จะจบลงไปแค่นี้ ถัดมาใน อี พี ที่สิบ ก็จะต่อจากเหตุการณ์เดิม ที่เปิดฉากมา Skibidi Toilet ที่ไม่มีหมวก ก็จะบ่นกับ Skibidi Toilet ที่ใส่หมวกสีเหลืองครับ เอ้า แล้วทำไม Titan Speakerman ถึงเป็นแบบนั้น ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไอ้พวกพิการ ฉันมีงานให้พวกแกทำ ปู่วิทก็จะค่อยๆลอยลงมาหาพวก Skibidi Toilet แต่ก็ถูก G-Man Skibidi Toilet เรียกก่อน ฉันมีแผนการว่าจะจัดการปัญหานี้ยังไง และภาพก็จะตัดไปที่แผนการของ G-Man Skibidi Toilet ที่พูดขึ้นมา ถ้าหากฉันเดา ตอนนี้พวกนั้นตามมาช่วย Titan Speakerman ก็คงจะตามมาด้วยแกนกลางพลังงานของ Titan Speakerman นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจุดสุดท้ายที่ Titan Speakerman แกนกลางดับ พวกนั้นก็คงจะตามมาที่จุดนั้น ส่วน Decoy G Toilet จะต้องถ่วงเวลาให้กับพวกพิการ ส่วนพวกพิการก็จะต้องไปที่ฐานของพวก Cameraman เพื่อเป็นการเรียกพวกยามกับกองกำลังออกมาข้างนอก และให้คอ Skibidi Toilet แอบเข้าฐานได้อย่างปลอดภัย แน่นอน เมื่อถูกโจมตี พวก Scientist ก็จะต้องหลบหนีเพื่อความปลอดภัย คอ Skibidi Toilet นายจะต้องใช้จังหวะนั้น บุกเข้าไป ถ้าเจอใครก็ให้ฆ่าซะ แล้วนายจะต้องหาพิมพ์เขียว แล้ววาร์ปกลับมา หลังจากนั้นเราก็จะช่วย Titan Speakerman ได้ แหม G-Man ไล่ซะยืดยาวเลย แล้วท่านล่ะ อ้อฉันจะไปงีบสักหน่อย โอ้โหลุง ไล่แผนมาซะยืดยาว สรุปตัวเองขอไปนอน เฮ้ย ได้เหรอวะ นี่ท่านเอาจริงดิ ไม่คิดจะช่วยกันหน่อยหรือไง เพื่อน นายไม่เคยโดนไฟลนหน้าพร้อมกับค้อนหนักๆฟาดหน้า ให้ฉันได้พักเถอะ ก็ได้ ท่านไปพักเถอะ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ซึ่งหลังจากนั้น G-Man Skibidi Toilet ก็จะขอบคุณปู่วิทย์แล้วก็หนีไปนอนจริง เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอครับเนี่ย สมแล้วที่เป็นท่านผู้นำจอมวางแผนเท่านั้น ไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ก็อย่างที่ท่าน G-Man Skibidi Toilet พูดไป รับทราบแล้ว ไปกันเถอะ หลังจากนั้นพวก Skibidi Toilet แต่ละคนก็จะแยกย้ายวาร์ปกันไปทำหน้าที่ เอาละนายกับฉันจะอัปเกรดเจ้านี่ระหว่างรอที่พวกนั้นไปเอาพิมพ์เขียวมา หลังจากนั้นภาพก็จะตัดไปหา Titan Cameraman ที่กำลังรีบบินมาหาอะไรบางอย่าง ถึงเป้าหมายแล้ว Titan Cameraman เตรียมลงจอดและหา Titan Speakerman และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ G-Man Skibidi Toilet พูดครับ หลังจากนั้นก็ตัดภาพไปหาพี่คลั่งรักร่าง Toxic ที่ถือ Infinity Energy อยู่ ในที่สุดฉันก็ได้มันมา Infinity Energy ทันทีที่พูดเสร็จ พี่คลั่งรักร่าง Toxic ก็เอา Infinity Energy ไปให้หุ่นยนต์ของเขา ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายจะรอดหรือเปล่า แต่ฉันทำเต็มที่แล้ว ก็จบลงไปแล้วครับ กับ Toxic Bound Cameraman Arc episode แปดถึงสิบ ของคุณ RDSAM ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ